สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับบัตร True Money ฟรีนะครับจำนวน 500 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับวิธีการทำเงินนะครับสามารถทำได้ทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้ การทำบัตร True Money Wallet ทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับบัตร True Money ฟรีนะครับจำนวน 500 บาทนะครับผมทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์ในการทำเงินนะครับไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำบนมือถือได้เลยใครที่กำลังมองหาช่องทางในการหาบัตร True เอาไว้ใช้ในการเติมเกมหรือว่ารับเข้าในส่วนของ True Money Wallet ก็สามารถทำได้เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet นะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำบัตร True Money Wallet นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Z.com Research นะครับการสมัครนะครับก็จะเป็นการสมัครในส่วนของ Google หรือว่าบนเว็บไซต์นั่นเองนะครับใครที่ต้องการสมัครนะครับสามารถค้นหาชื่อใน Google ได้เลยตามชื่อนี้นะครับผม Z.com Research นะครับเขียนตามนี้เลยก็จะเป็นการสมัครได้ด้วยตัวเราเองนะครับแต่ถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอเว็บไซต์ก็สามารถกดลิงก์สมัครได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การสมัครแนบไว้ให้ สามารถกดลิงก์แล้วก็สมัครได้เลยทั้งในมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์สมัครทำได้เลยวิธีการสมัครก็จะมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยสำหรับการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะสอนท้ายคลิปเนาะเพราะว่าผมได้ทำการแลกบัตรในส่วนของ True Money Wallet จำนวน 500 บาทไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่ผมลงคลิปไปในส่วนของวิธีการแลกรางวัลนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet สำหรับบัตร True เนี่ยเราจะเอาไปเติมเกมก็สามารถทำได้เลยสำหรับใครที่เล่นเกมอยู่แล้วอยากจะมีเงินเติมเกมก็เอาไปเติมเกมได้นะครับหรือใครอยากจะเอาเงินสดมาใช้ในชีวิตของเรานะครับไปซื้อของไปใช้จ่ายอย่างอื่นก็เติมเข้าที่ True Money Wallet แล้วก็โอนเข้าธนาคารได้เหมือนกันนะต่อไปนะครับให้เรามากดที่เมนูตรวจสอบรางวัลนะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นรายการที่เราทำการแลกไปทั้งหมดบัตร True ของเราที่เราแลกไปทั้งหมดเนี่ยมันก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับรายการด้านล่างล่าสุดนะครับก็อยู่ที่500 บาทเนาะมันก็จะมีรหัสบัตร True มาแบบนี้นะครับวันที่ล่าสุดนะครับวันที่13เดือน9นะครับ2024นะครับนี่คือการแลกครั้งล่าสุดแล้วก็ได้รับการอนุมัติเป็นรหัสบัตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการก็คือคัดลอกตรงนี้เลยกดค้างไว้นะครับมันก็จะขึ้นคำว่าคัดลอกแล้วเราก็เข้าไปที่ True Money Wallet ได้เลยพอเราเข้ามาที่ True Money Wallet นะครับแล้วก็เช็คยอดเงินก่อนว่ายอดเงินของเราตอนนี้เนี่ยมีเท่าไหร่นะครับอันนี้คือยอดคงเหลือเนาะ 146.49 นะวิธีการเติมนะครับก็ให้เรากดคำว่าเติมเงินเข้าแอปนะครับเมนูที่ 1 ด้านบนซ้ายมือจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดดูทั้งหมดได้เลยและก็เลือกเป็นบัตรกดเงินสดของ True Money ด้านล่างสุดนะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้เราวางรหัสบัตรที่เราคัดลอกมาได้เลยมันจะขึ้นจอสีดำเนาะแล้วก็กดถัดไปอันนี้ก็จะเป็นรหัสบัตรที่เราคัดลอกแล้วก็วางลงไปนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยจะอยู่ที่ 25% ในการเติมเข้า True Money Wallet หักจากยอดเงินที่เราเติมเข้าไปเนาะกดยืนยันได้เลยเติมเงินสำเร็จแล้วนะครับยอดเงินที่ได้รับเข้า True Money Wallet นะครับ 375.00 นะครับนี่คือยอดเงินที่โดนหักค่าธรรมเนียมแล้วนะครับสำหรับค่าธรรมเนียม 25% ที่โดนหักไปนะครับก็จะอยู่ที่ 125 นะครับผมนี่คือค่าธรรมเนียมถือว่าค่อนข้างโหดนะครับเยอะมากใครที่จะเอาไปเติมเกมก็ได้รับจำนวนเต็มเลยเนาะ500 บาทส่วนใครที่อยากจะเติมเข้า True Money Wallet ต้องยอมรับค่าธรรมเนียมตรงนี้ด้วยนะ375 บาทได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับเรามากดดูตรงยอดบัญชีของเราว่าเงินเนี่ยบวกเพิ่มหรือเปล่านะครับอันนี้คือบวกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับเป็น521นะครับถ้าเราไม่ชัวร์เนี่ยเราก็ดูที่รายการด้านล่างได้เลยมันก็จะขึ้นนะครับเป็นรายการล่าสุดนะครับคือยอดนี้บัตรกดเงินสด True Money นะครับผม375นะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนั่นเองต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินนะครับว่าต้องเล่นตรงไหนทำอย่างไรสำหรับตัว Z.com Research นะครับในส่วนของเมนูนะครับก็จะมีทั้งหมด6เมนูในช่องเลยก็จะมีการตรวจสอบรางวัลนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนะครับและก็จะมีการแลกรางวัลในเมนูที่2สำหรับการแลกรางวัลเนี่ยหนึ่งเลยคือเราจะต้องมีคะแนนให้ครบตามจำนวนของรางวัลที่เราต้องการแลกก่อนนะครับเราอยากจะเช็คดูว่าของรางวัลเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็กดเข้ามาดูตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการแลกเป็นบัตร True เนี่ยก็ให้เราติ๊กเป็น True Garena และก็ Steam นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างกดยืนยันตรงนี้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกของรางวัลนะครับง่ายๆนะครับผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วหลายครั้งเลยในการแลกของรางวัลนะครับต่อไปเป็นประวัตินะครับสำหรับประวัติเนี่ยก็จะมีในส่วนของการดูว่าประวัติคะแนน 20 รายการของเราเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนมานะครับประวัติการซื้อเราซื้อของอะไรไปบ้างสำหรับสินค้าต่างๆและก็ประวัติการแลกรับคะแนน20 ราย10 รายการล่าสุดนะที่เราแลกไปนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูต่อไปก็จะเป็นการแก้ไขข้อมูลแก้ไขรหัสผ่านและก็เมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนรับคะแนนพิเศษสำหรับการแนะนำเพื่อนรับคะแนนพิเศษเนี่ยทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับโดยการคัดลอกลิงก์ตรงนี้นำไปโปรโมทนำไปโพสต์นำไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของตัวเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยการอธิบายในส่วนของคะแนนที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีเขียนบอกด้านล่างตรงนี้นะครับเราก็เข้ามาอ่านดูตรงนี้ได้เนาะในการรับคะแนนนะครับตามนี้เลยต่อไปวิธีการทำเงินนะครับก็มากดที่ตรวจสอบรางวัลนะครับกดเข้าไปเลยนะพอเรากดเข้ามานะครับให้เราเลื่อนขึ้นมาที่ด้านบนนะครับในการทำคะแนนหรือว่าทำรายได้ของตัว Z.com Research เนี่ยจะแบ่งเป็น2วิธีวิธีที่1ก็คือการทำแบบสอบถามทั้งหมดที่เขาส่งเข้ามาให้เราตอบนะครับก็คือการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามในการรับคะแนนเราสามารถเข้าดูผ่านในหน้าเว็บไซต์เลยก็ได้หรือเราจะตรวจสอบผ่านทางอีเมลของเราก็ได้เนาะว่ามีแบบสำรวจเข้ามาให้เราทำหรือเปล่าถ้ามีเราก็เข้าไปทำได้เลยนะครับคะแนนนะครับก็ตั้งแต่1คะแนนขึ้นไป นะครับผมวิธีการทำก็แนะนำให้เราอ่านทุกหัวข้อนิดนึงนะครับหากเราทำโดยที่ไม่อ่านเลยนะครับอาจจะไม่ได้รับคะแนนหรือว่าจะตอบไม่ผ่านในส่วนของแบบสำรวจนั้นๆนะก็สามารถกดเข้าไปทำได้และก็ช่องทางที่2ที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับมีเพียงแค่2วิธีที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับสำหรับตัว Z.com Research เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับในส่วนของบัตร True Money ใครที่ยังมีอยู่เนี่ยก็ยังเข้ามาเล่นเข้ามาทำรายได้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยทำเลยแล้วอยากจะลองสมัครเล่นดูเนี่ยก็ลองค้นหาชื่อตามนี้ไปสมัครกันดูได้นะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำบัตร True Money Wallet นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Z.com Research นะครับการสมัครนะครับก็จะเป็นการสมัครในส่วนของ Google หรือว่าบนเว็บไซต์นั่นเองนะครับใครที่ต้องการสมัครนะครับสามารถค้นหาชื่อใน Google ได้เลยตามชื่อนี้นะครับผม Z.com Research นะครับเขียนตามนี้เลยก็จะเป็นการสมัครได้ด้วยตัวเราเองนะครับแต่ถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอเว็บไซต์ก็สามารถกดลิงก์สมัครได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การสมัครแนบไว้ให้สามารถกดลิงก์แล้วก็สมัครได้เลยทั้งในมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์สมัครทำได้เลยวิธีการสมัครก็จะมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยสำหรับการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะสอนท้ายคลิปเนาะเพราะว่าผมได้ทำการแลกบัตรในส่วนของ True Money Wallet จำนวน500 บาทไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่ผมลงคลิปไปในส่วนของวิธีการแลกรางวัลนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet สำหรับบัตร True เนี่ยเราจะเอาไปเติมเกมก็สามารถทำได้เลยสำหรับใครที่เล่นเกมอยู่แล้วอยากจะมีเงินเติมเกมก็เอาไปเติมเกมได้นะครับหรือใครอยากจะเอาเงินสดมาใช้ในชีวิตของเรานะครับไปซื้อของไปใช้จ่ายอย่างอื่นก็เติมเข้าที่ True Money Wallet แล้วก็โอนเข้าธนาคารได้เหมือนกันนะต่อไปนะครับให้เรามากดที่เมนูตรวจสอบรางวัลนะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นรายการที่เราทำการแลกไปทั้งหมดบัตร True ของเราที่เราแลกไปทั้งหมดเนี่ยมันก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับรายการด้านล่างล่าสุดนะครับก็อยู่ที่500 บาทเนาะมันก็จะมีรหัสบัตร True มาแบบนี้นะครับวันที่ล่าสุดนะครับวันที่13เดือน9นะครับ2024นะครับนี่คือการแลกครั้งล่าสุดแล้วก็ได้รับการอนุมัติเป็นรหัสบัตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการก็คือคัดลอกตรงนี้เลยกดค้างไว้นะครับมันก็จะขึ้นคำว่าคัดลอกแล้วเราก็เข้าไปที่ True Money Wallet ได้เลยพอเราเข้ามาที่ True Money Wallet นะครับแล้วก็เช็คยอดเงินก่อนว่ายอดเงินของเราตอนนี้เนี่ยมีเท่าไหร่นะครับอันนี้คือยอดคงเหลือเนาะ 146.49 นะวิธีการเติมนะครับก็ให้เรากดคำว่าเติมเงินเข้าแอปนะครับเมนูที่1ด้านบนซ้ายมือจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดดูทั้งหมดได้เลยและก็เลือกเป็นบัตรกดเงินสดของ True Money ด้านล่างสุดนะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้เราวางรหัสบัตรที่เราคัดลอกมาได้เลยมันจะขึ้นจอสีดำเนาะแล้วก็กดถัดไปอันนี้ก็จะเป็นรหัสบัตรที่เราคัดลอกแล้วก็วางลงไปนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยจะอยู่ที่ 25% ในการเติมเข้า True Money Wallet หักจากยอดเงินที่เราเติมเข้าไปเนาะกดยืนยันได้เลยเติมเงินสำเร็จแล้วนะครับยอดเงินที่ได้รับเข้า True Money Wallet นะครับ 375.00 นะครับนี่คือยอดเงินที่โดนหักค่าธรรมเนียมแล้วนะครับสำหรับค่าธรรมเนียม 25% ที่โดนหักไปนะครับก็จะอยู่ที่ 125 นะครับผมนี่คือค่าธรรมเนียมถือว่าค่อนข้างโหดนะครับเยอะมากใครที่อยากเอาไปเติมเกมก็ได้รับจำนวนเต็มเลยเนาะ500 บาท ส่วนใครที่อยากจะเติมเข้า True Money Wallet ต้องยอมรับค่าธรรมเนียมตรงนี้ด้วยนะ375 บาทได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับเรามากดดูตรงยอดบัญชีของเราว่าเงินเนี่ยบวกเพิ่มหรือเปล่านะครับอันนี้คือบวกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับเป็น521นะครับถ้าเราไม่ชัวร์เนี่ยเราก็ดูที่รายการด้านล่างได้เลยมันก็จะขึ้นนะครับเป็นรายการล่าสุดนะครับคือยอดนี้บัตรกดเงินสด True Money นะครับผม375นะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนั่นเองต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินนะครับว่าต้องเล่นตรงไหนทำอย่างไรสำหรับตัว Z.com Research นะครับในส่วนของเมนูนะครับก็จะมีทั้งหมด6เมนูในช่องเลยก็จะมีการตรวจสอบรางวัลนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนะครับและก็จะมีการแลกรางวัลในเมนูที่2สำหรับการแลกรางวัลเนี่ยหนึ่งเลยคือเราจะต้องมีคะแนนให้ครบตามจำนวนของรางวัลที่เราต้องการแลกก่อนนะครับเราอยากจะเช็คดูว่าของรางวัลเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็กดเข้ามาดูตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการแลกเป็นบัตร True เนี่ยก็ให้เราติ๊กเป็น True Garena แล้วก็ Steam นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างกดยืนยันตรงนี้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกของรางวัลนะครับง่ายๆนะครับผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วหลายครั้งเลยในการแลกของรางวัลนะครับต่อไปเป็นประวัตินะครับสำหรับประวัติเนี่ยก็จะมีในส่วนของการดูว่าประวัติคะแนน 20 รายการของเราเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนมานะครับประวัติการซื้อเราซื้อของอะไรไปบ้างสำหรับสินค้าต่างๆและก็ประวัติการแลกรับคะแนน20ราย10 รายการล่าสุดนะที่เราแลกไปนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูต่อไปก็จะเป็นการแก้ไขข้อมูลแก้ไขรหัสผ่านและก็เมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนรับคะแนนพิเศษสำหรับการแนะนำเพื่อนรับคะแนนพิเศษเนี่ยทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับโดยการคัดลอกลิงก์ตรงนี้นำไปโปรโมทนำไปโพสต์นำไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของตัวเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยการอธิบายในส่วนของคะแนนที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีเขียนบอกด้านล่างตรงนี้นะครับเราก็เข้ามาอ่านดูตรงนี้ได้เนาะในการรับคะแนนนะครับตามนี้เลยต่อไปวิธีการทำเงินนะครับก็มากดที่ตรวจสอบรางวัลนะครับกดเข้าไปเลยนะพอเรากดเข้ามานะครับให้เราเลื่อนขึ้นมาที่ด้านบนนะครับในการทำคะแนนหรือว่าทำรายได้ของตัว Z.com Research เนี่ยจะแบ่งเป็น2วิธีวิธีที่1ก็คือการทำแบบสอบถามทั้งหมดที่เขาส่งเข้ามาให้เราตอบนะครับก็คือการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามในการรับคะแนนเราสามารถเข้าดูผ่านในหน้าเว็บไซต์เลยก็ได้หรือเราจะตรวจสอบผ่านทางอีเมลของเราก็ได้เนาะว่ามีแบบสำรวจเข้ามาให้เราทำหรือเปล่าถ้ามีเราก็เข้าไปทำได้เลยนะครับคะแนนนะครับก็ตั้งแต่1คะแนนขึ้นไปนะครับผมวิธีการทำก็แนะนำให้เรา อ่านทุกหัวข้อนิดนึงนะครับ หากเราทำโดยที่ไม่อ่านเลยนะครับ อาจจะไม่ได้รับคะแนนหรือว่าจะตอบไม่ผ่านในส่วนของแบบสำรวจนั้นๆนะ ก็สามารถกดเข้าไปทำได้ และก็ช่องทางที่ 2 ที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ มีเพียงแค่ 2 วิธีที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับสำหรับตัว Z.com Research เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับในส่วนของบัตร True Money ใครที่ยังมีอยู่เนี่ยก็ยังเข้ามาเล่นเข้ามาทำรายได้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยทำเลย แล้วอยากจะลองสมัครเล่นดูเนี่ยก็ลองค้นหาชื่อตามนี้ไปสมัครกันดูได้นะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ